เด็กประถมแอบหยิบแหวนทองของคุณแม่แล้วนำสิ่งนี้ไปให้เพื่อนที่โรงเรียน เป็นเรื่องราวของคุณแม่เวียดนามคนหนึ่งที่เขาตกใจกับลูกชายของตัวเองมากที่ลูกเนี่ยได้นำแหวนทองน้ำหนักห้าตำลึงไปให้เพื่อนผู้หญิงร่วมชั้น จากนั้นคุณแม่ก็ได้ทำการส่งข้อความไปหาผู้ปกครองฝ่ายหญิงเพื่อต้องการทองคืน แล้วแม่ของเด็กชายอะเขาก็พูดประมาณว่าเขาไม่รู้ว่าลูกของตัวเองอะเอาแหวนไปให้ลูกของคุณได้ยังไง แล้วก็พูดต่ออีกว่าช่วยเตือนเด็กให้นำแหวนกลับมาให้ฉันพรุ่งนี้ด้วย จากนั้นแม่เด็กหญิงเขาก็ตอบกลับมาว่า เธอเห็นลูกของตัวเองเนี่ยถือแหวนเขาคิดว่าแหวนนั้นอะมันเป็นแหวนของเล่น และพร้อมสัญญาว่าจะถามลูกอีกครั้ง และจะรีบติดต่อกลับในวันพรุ่งนี้ ช่วงเวลาที่ถามก็จะเป็นช่วงเวลาสี่ทุ่มกว่าๆนะคะทุกคน จากนั้นแม่ของเด็กชายก็รู้สึกร้อนใจ อยากจะให้แม่ของเด็กหญิงเนี่ยถามลูกตัวเองไวๆและในขณะนั้นเด็กหญิงคือกำลังนอนหลับอยู่ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่เด็กผู้ชายอ่ะคือแม่ถูกบล็อกเบอร์ และแม่ของเด็กชายเขาก็ได้โพสต์เรื่องราวเหล่านี้ลงในสังคมออนไลน์ คอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าแม่ของเด็ก